มาดูพืชผักริมรั้ว เห็นรกๆอย่างนี้นะครับ ก็จะมีใบของต้นหนานเฉาเหวย ด้านใน เอ้ย ด้านในขาวๆครับ เป็นแฟงครับ นี่มาดู ต้นนี้ก็จะเป็นต้นมะขามนะครับ ที่ขึ้นโดยไม่ได้ปลูกของเมล็ด นะครับ โดยการเพาะเมล็ด นะเนี่ยลองมาดู นะก็จะมีขี้เหล็กนะ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นดอกขจร หรือลูกดอกสลิดนะครับ อันนี้ ดูอีก เอ๊ะมันมีอะไรอีกนะในที่รกๆโอ้โหมีแฟงนะครับลูกอย่างขาวเลย นี่ เดี๋ยวรอปล่อยไว้สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยมาตัด อยากกินเมื่อไหร่ก็มาตัดนะครับ สิ่งของอยู่รอบบ้าน เพียงเอาเม็ดเพาะไว้นะครับ เพาะไว้หยอดไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็ได้กินนะครับ ลองทำดูกันนะครับ